ตัดแค่สามร้อยไร่ก็คุ้มค่าเงินที่เราซื้อแล้วครับใช้ดีมากครับประหยัดกว่าใช้แรงงานเยอะครับประหยัดปีหนึ่งเป็นล้านครับค่าแรงงานเนี่ยครับเนี่ยเครื่องเนี่ยผมซื้อมาใช้มาสี่ห้าปีแล้วครับการันตีได้เลยว่าไม่มีปัญหา ซ่อมก็ง่ายบำรุงรักษาก็ง่าย ครับค่าซ่อมก็ถูกไม่ไม่เท่าไหร่ครับรักษาง่ายตัดแค่สามร้อยไร่ก็คุ้มค่าเงินที่เราซื้อแล้วครับใช้ดีมากครับประหยัดกว่าใช้แรงงานเยอะครับประหยัดปีหนึ่งเป็นล้านครับค่าแรงงานเนี่ยไอ้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นที่หินหรือที่กรวดเนี่ยเราต้องขยับขยับใบมีด ตั้งให้มันสูงขึ้นมามันได้ไม่ไปฟัน ได้ไม่ไปฟันก้อนหินก็อะไรใบมีดมันหักเสียหายไง แต่ว่าตอมันก็จะยาวหน่อยหนึ่งแต่ก็ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นที่ไม่มีหินเนี่ยต้องตั้งต่ำสุดเลย มันก็จะได้น้ำหนักที่โคนเนี่ยหมดเลยไง แล้วตอก็แตกดีครับแตกได้ดีสวยเนี่ยครับเนี่ยตั้ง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 ต่ำนะครับมันจะตัดติดดินเลยครับไม่ไม่เสียหายเลยครับนี่ ใบมีดมันก็ถ้ามันไม่เจอก้อนหินมันก็ใช้ ตัดได้ชุดหนึ่งก็ประมาณ หก หกสิบเจ็ดสิบไร่แหละ เพราะมันมันกลับไปกลับมาได้ไงสี่แถบแต่ถ้ามันมันไปเจออะไร หินมันหักเสียหายเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน ครับด้วยปัญหามันมีอยู่อย่างไอ้ตรงซินตรงเนี้ย น้ำมันมันจะรั่วได้ให้ให้ทำยังไงให้เปลี่ยนใหม่ สิบวันมันก็รั่วแล้วครับ เราก็คอยเช็คเติมน้ำมันตรงเนี้ยเติมมาวันหนึ่งก็ ก็ไม่เกินครึ่งลิตรน้ำมันเบอร์เก้าสิบหรือร้อยสี่สิบเนี่ยใส่เข้าไปในเนี้ย กับปัญหาอื่นมันก็ไม่มีพวกเพลาพวกยอย ช่วงที่ใช้งานเนี่ยเราก็ดูแลรักษามันแค่เนี้ย อาทิตย์หนึ่งก็อัดจระบีสักครั้งหนึ่งพวกเพลากระบาดแล้วก็พวก ไอตัว ตัวตั้งสายพานอะไรต่างๆเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเราก็อาจจะระบีครั้งหนึ่งก็พอแล้วแล้วคอยตรวจดูน็อตว่ามันหลวมเปล่าก็กดน็อตไว้แค่นั้นแหละ แล้วก็ตรงเนี้ย ไอ ต้องต้องมันคอยดูมันว่าน็อตน็อตที่จับใบมีดเนี่ยมันหลวมหรือเปล่า ถ้ามันหลวมก็ ขันให้แน่นถ้าไม่แน่นก็เปลี่ยนน็อตใหม่ไปเลยครับแล้วคอยวันหนึ่งน้ำมันตรงเนี้ยก็เติมอยู่ประมาณไม่เกินครึ่งลิตร ครับเพราะว่ามันรั่วออกซินได้ไงเพราะว่ามันงานหนักมันมันสั่นสะเทือนบางทีมันก็ไปฟันดินบ้าง อะไรบ้างแล้วก็ เหมือนมันมันใช้มันรับน้ำหนักมากอะเวลาตัดไปเนี่ย ไปเจอที่ไม่เสมอมันก็ไปฟันดินอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มัน มันเหวี่ยงแรงบิดตัวนะทำให้ซินข้างในเนี่ยมันมันรั่วครับเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับไม่มีปัญหาตรงนี้ครับก็เติมน้ำมันเอา นอกจากว่าเออมันน้ำมันมันมันเติมมากเกินมันรั่วเยอะครับ ก็เรียกให้ช่างบริษัทเขามาเปลี่ยนซินให้ กับซินก็ตวงก็ไม่กี่ตังค์ เราเราเปลี่ยนเองก็ได้ถ้าเกิดเราถอดเองได้เราก็เปลี่ยนเอง บำไอเนี้ยบำรุงรักษาง่ายครับไม่ต้องจ้างคนซ่อมไม่ต้องอะไร เราทำเองก็ได้เพราะอะไรก็วิ่งไปซื้อมามันมีทุกอย่างเราก็มาใส่กันเองเนี่ยไม่มันต้องมาเปลืองค่าแรงช่างมันก็ไม่มีอะไรที่จะเสียครับมันไม่เสีย เสียยากพวก ไอ้ลูกปืนตุ๊กตาอะไรต่างๆมันก็ใช้ได้ตลอดหน้าหนึ่งอ่ะก็ไม่เป็นไร นอกจากเออถ้าสาวสองสามปีไปแล้วนะเออก็เปลี่ยนมันสักทีหนึ่ง เพราะมันมันหลวมมันแตกแล้วก็เปลี่ยนมันก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่กี่บาทครับไม่กี่บาท ไอ้ไอ้พวกนี้การซ่อมบำรุงง่าย ครับถ้าเกิดว่าตรงไหนเสียชำรุดก็บอกบริษัท ถ้าเราทำเองไม่ได้ก็ให้ให้ช่างบริษัทเขามาทำในไร่เลยก็ได้ครับถ้าอยากได้อะไรแล้วก็โทรโทรไปที่บริษัทเขาได้เลยก็วิ่งไปเอา มีทุกชิ้นส่วนครับมีทุกชิ้นส่วน ซื้อมาก็ใช้ตัดตัดอ้อยสามร้อยไร่ก็คุ้มแล้วครับค่าแรงงานถ้าอ้อยสดเนี่ยสามร้อยไร่เนี่ยต้องประมาณห้าแสนกว่าบาท ห้าหกแสนครับแต่ เราตัดเราซื้อมาสามแสนฝ่าเนี่ยค่าน้ำมันค่าคนขับในวันหนึ่งมัน เพิ่ง ไม่เกินสองพัน สองพันบาทแต่ตัดอ้อยได้วันหนึ่งสองพ่วงสามพ่วง ก็ประหยัดวันละหมื่นครับประมาณวันละหมื่นเลยประหยัดสำหรับพี่น้องที่มีที่ทำไร่อ้อยสักสองสามร้อยไร่เนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อเครื่องตัดอู่ช้างนะครับ ไม่ต้องจ้างคนตัดหรอกก็ตัดทำกันเองแบบพ่อแม่ลูกซื้อใช้มาสี่ห้าปีแล้วครับมันไม่มีปัญหาดีมากเลยครับคุ้มค่าแน่นอนครับแค่หน้าเดียวก็คุ้มครับหน้าเดียวก็คุ้มแล้ว